การให้เป็นพื้นฐานที่ดีของทุกสังคมนะคะ ถ้าสังคมไหนมีการให้สังคมนั้นอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแน่นอน เรื่องราวของคุณอภิรักษ์พงษ์ทอง แท็กซี่น้ำใจงาม ขับรถ เขียวเหลือง 1มมขไข่ 9598 ที่คืนเงินและก็ทรัพย์สินผู้โดยสารนะคะ รวมแล้วเนี่ยกว่า 500,000 บาท ยังคงเป็นที่กล่าวขวัญถึงค่ะ และวันนี้โอ้ป้าจะพาไปชมโมเมนต์ที่มีความสุข โมเมนต์ของการคืนของคืนเงิน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งของมีค่าทางจิตใจนั่นก็คือของที่คุณพ่อคุณแม่ของคุณจุไรวรรณ ชิลเลอร์ ผู้โดยสารรายนี้ที่ทำหล่นไว้ในแท็กซี่ของคุณอภิรักษ์นะคะ ไปติดตามกันค่ะ กับช่วงเวลาโมเมนต์ที่มีความสุขของผู้ให้และผู้รับกับโอ้ป้า FM91 Trafficpro ค่ะ
มาติดตามกันว่าเอ๊ะที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะไปลืมไว้ยังไงแล้วเก็บได้ที่ไหนถึงประสานงานส่งสวพ91ของเรานะคะเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศกันเลยนะคะตอนนี้คุณเจตนะนะคะมาถึงแล้วคุณเจตนะเป็นผู้บริหารของสวพ91นะคะคุณเจตนะศรีวังพลค่ะก็
มาแล้วค่ะ
นะคะคุณเจตนะมาพร้อมกับทรัพย์สินนะคะทั้งเป็นกระเป๋านะคะอย่างที่บอกไปนะคะกระเป๋าแล้วก็มีเงิน
มาแล้วนี่ค่ะ มาเลยมาเลยตามมาเลยค่ะตามมาเลย ของเนี่ยในเนี้ยไม่น้อยเลยนะคะ
นะคะครึ่งล้านนะคะ
ครึ่งล้าน
ครึ่งล้าน
อุ้ยสั่นจ่ายเงินไปแล้วก็ใส่กระเป๋าแล้วก็พลาดล่วง ไป
ค่ะ
ประมาณนี้
อ๋อครับ
ค่ะไม่รู้ตัวเลยค่ะ
ประมาณนี้ ใช่ นะคะอ่ะคุณสกลช่วยหน่อย
ได้ครับ
ดูหน่อยค่ะว่า
เฮ้ยที่
คุณอภิรักษ์พงษ์ทองขับแท็กซี่รับคุณจุไรวรรณ ชิลเลอร์
ค่ะ
นะคะเพื่อที่จะไปส่งโรงแรมย่านเจริญกรุง
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นคุณอภิรักษ์เล่าเลยค่ะเป็นยังไงคะ
ก็คือผมรับผู้โดยสารจาก ช่องนนทรีนะ
ค่ะ ผ่านหนึ่งด่านแล้วผ่านรถ
ครับ
แล้วมีรับผู้โดยสารไหมคะ
มีครับ
มีรับผู้โดยสารด้วย
ก็วันนั้นเข้าบ้าน ตีหนึ่ง
ค่ะ
ครับ ไปล้างรถ
อ่า
ตื่นเช้ามาก็ทำความสะอาด
อีกครั้งหนึ่ง
ครับถึงมาเจอ
แล้วตอนเจอยังไงคะอยู่ในลักษณะไหน
อยู่ในซอกข้างข้างประตู
โอ้นึกว่า
ก็
ซอก
มุมโอ้โห
หาใส่แล้วพลาด
มุมนี้เป็นมุมอับมากเนาะ
ครับใช่ครับ
แล้วคุณสกลเนาะคุณอยู่ตรงไหนนะเป็นมุมอับมากอะไรลงร่วงไปตรงนี้หาย
ค่ะ หายาก
หาไม่เจอใช่ค่ะ
ทำดีแต่ว่าไม่เข้าใจว่าเราต้องส่งคืนเจ้าของทำไมเราไม่เก็บไว้ตัวเองอันนี้ถามตรงๆถามว่าทำไมเหมือนกับว่าเรามีความรู้สึกยังไงที่เราส่งคืนมาทั้งที่เงินขนาดนี้ถ้าเราเก็บก็ไม่มีใครทราบอันนี้ถามคุณอภิรักษ์รู้สึกยังไงครับ ของเจ้าตัว
คือผมว่ามันไม่ใช่ของเราเราเก็บไว้มัน
อืม
ก็ไม่ดีครับเพราะว่า
ครับ
ยังไง คนที่เป็นเจ้าของเขาก็เสียดายอยู่
ครับ
ถึงจะน้อยนิดเขาก็ต้องเสียดายปกติผมก็เป็นคนทำบุญอยู่แล้วบ้านผมก็ทำบุญ
เราไม่เรียกเรามาเจอเพชรแท้นะฮะเรามาเจอเพชรแท้
คุณอภิรักษ์คะถามอีกทีตรงๆเลยเงิน500,000
ครับ
กว่าบาทเนี่ยใช้เวลาเก็บกี่ปีกว่าจะได้เลย
นานครับ ทุกวันนี้ยังไม่มีเลย
อืม
ถือมาติดตัวยังไงคะ
ก็สอดมาตลอดนะคะกระเป๋าเพราะว่ามีมาอยู่ตรงหน้าโรงแรมก็เปิดกระเป๋าแล้วก็หยิบกระเป๋าใบนี้แหละค่ะเพราะว่าเอาเงินมาจ่ายเพราะมีเงิน
ครับ
ค่ะ
ไทยอยู่ด้วย
อืมค่ะ
ก็จ่ายให้แท็กซี่ ก็บอกเขาว่าไม่ต้องทอนสมุดเองนะคะให้เลย
อืม
อืม
200 บาท
คือกอดกระเป๋ากอดไว้
เพราะมันใส่อยู่ท่าไหนมันไปหล่นอยู่ข้างๆได้
ยังไม่เข้ากระเป๋า
ยังไม่เข้า
ใช่
หล่นลงไปครับ
กระเป๋าสงสัยมันหล่นก่อนเข้ากระเป๋า
ค่ะแล้วพอรู้ตอนไหนคะว่าเงิน
รู้อีกวันค่ะรุ่งขึ้นอีกวัน
อีกวันหนึ่งเหรอคะ ค่ะตอนกี่โมงคะ
ประมาณเที่ยงค่ะก็เลยไปทำ ธุรกรรมที่โรงแรมธนาคารเพราะว่าจะไปเปลี่ยนสมุดอาหารต้องการใช้บัตรประชาชนล้วงก็ไปเจอกระเป๋านี่
ต้องบัตรประชาชน ครับ
ใจหายแวบเลย หายที่โรงแรมแน่นอนก็เลยคิดว่าตอนเพราะว่าไม่มีที่ไหนไปเลย
อืม
พอตอนกลางคืนก็เข้านอนเช้าก็ตื่นก็ไปกินอาหารเช้าที่โรงแรม ก็พอดีมีผู้หญิงอีกคนนั่งอยู่ข้างหลัง
ครับ
แต่ว่าไม่เห็นดิฉันหรอกค่ะหนูซ่องไป
ครับ
ก็เลย ตอนแรกครั้งแรกเลยไปแจ้งที่โรงแรมเพราะโรงแรม ที่เคาน์เตอร์นั้นเขาบอกของมันมีเยอะมากคุณรีบๆไปแจ้งอยู่ที่สถานีตำรวจก่อน ไปแจ้งความของหายก่อน ดิฉันก็เลยไปแจ้งความที่สถานีวัดพญาไกร ไปแจ้งความก่อน
ครับ
แล้วเขาบอกว่าทรัพย์สินของคุณมากคุณต้องรอร้อยเวรคนนั้น ก็เลยไปรอวันแล้วเราก็ใจร้อนนะคะ แล้วก็เลยถามเขาว่า ยังไงแล้วคราวนี้ร้อยเวรทำเรื่องเรียบร้อยก็ส่งไปข้างนอกไปแจ้งความข้างนอกให้รับเรื่องก่อน แล้วจากนั้นเขาก็ส่งไปแผนกสืบสวนของโรงแรมวัทยาไกรนั้นค่ะแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่มาพร้อมกันที่โรงแรม
อืม ค่ะ
เพราะดิฉันแน่ใจว่ามันหายที่โรงแรมแต่ว่าไม่ทราบว่าหายที่ไหน
อืม
ครับคิดไม่ถึงแล้วว่าอยู่บนแท็กซี่
ไม่คิดค่ะก็คิดแต่ว่าเพราะว่าถ้าเผื่อยังไงถ้าเกิดสืบที่โรงแรมแล้วไม่มี
คิดไม่ถึงเลย
ดิฉันก็ต้องหาแท็กซี่แล้วค่ะ
อืม
แต่เราก็มั่นใจว่าเราใส่กระเป๋าแล้วเนาะ
เพราะว่าเราให้แท็กซี่ค่ะเพราะว่าเราหยิบกระเป๋าใบที่เราหายเนี่ยออกมาจากกระเป๋าของเรา
ครับ
อืม
อืม
ก็จ่ายเงินให้แท็กซี่ยังไงก็ต้องโทร
แล้วก็ใส่ไปแล้วเรียบร้อย
ครับ
ค่ะ
คิดว่าอย่างนั้น
แล้วก็พอดีดิฉันบอกยืนยันกับตำรวจเพราะว่าเขาให้ตำรวจนอกเครื่องแบบไปกับดิฉันด้วย
อืม
อ่า
แล้วดิฉันบอกว่ามันต้องหายที่นี่
อืม
สนพญาไกรอ่ะ สุดยอด
อ่
นะ
ชั้นหนึ่งเลย
า
โรงแรมก็
ค่ะ เขาส่งประกบเลยเขา
ให้ความร่วมมือดี
ให้ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาเขาถามว่าคุณมาได้ยังไงบอก
โอ้ย เขามานั่งพูดตลอดเลยเขาบอกว่าใจเย็นๆผม จัดการให้ผมช่วยเหลือให้ว่าเราต้องทำยังไง
ค่ะ
อยู่กับเขาตลอดเลยนะ
ค่ะ
ต้องขอชื่นชม
คดี สนพญาไกร
ค่ะชื่นชมตำรวจตำรวจวัดพญาไกรค่ะ
สนวัดพญาไกร
ค่ะ
เข้ามาจากหน่วยสืบสวนของวัดพญาไกร
เขาส่งคนมาเลยส่ง
อ๋อเรียกว่าเกาะติดเลย
เกาะติด
ค่ะ
ไม่ปล่อย
แบบ
ไม่ปล่อยค่ะ
อืม
แล้วเขาก็มาถามเขาขอดูกล้องวงจรทางโรงแรมเขาไม่สะดวก
ค่ะ
เขาก็ถ่ายเป็นคลิปออกมาให้ดูแล้วมันก็แวบไปแวบมาแล้วเขาบอกขอรูปตรงหยุดแบบว่าเป็นรูปเลยไม่เอาวิดีโอ
ค่ะ
แล้วพอดีก็เลยคุยกับคุณตำรวจตำรวจบอกแล้วทางนั้นเขาก็คุยบอกว่าแล้วถ้าเผื่อไม่ถ้าที่โรงแรมนี้ไม่มีก็คือจบมันจะต้องที่อื่นบอกว่าแต่ดิฉันแน่ใจเพราะดิฉันมาจ่ายค่ารถแท็กซี่ที่หน้าโรงแรม
อืม
ยังไงต้องหายที่นี่
ค่ะไม่ได้คิดถึงคุณอภิรักษ์เลย
ฉันไม่ได้คิดว่ามันจะหล่นที่แท็กซี่
อ่า
เพราะว่านั่งมาก็คุยกับคุณอภิรักษ์แกดีมากเลยแกก็คุยดี
ว่าเขารู้ว่าทางโรงแรมทุกคนนะ
แม่เขาก็เลยเอามาให้ดูว่ามีคนแจ้งเข้ามา
โล เขาบอกว่าอย่างอื่นไม่ต้องสนใจนะคือเจอกระเป๋ามีคนเอามาให้ ก็บอกจ่ายค่าโรงแรมให้ความสุขแล้ว เขาก็โล่ง
ก็โอเคดิฉันยังถามคุณตำรวจเลยว่าต้องไปถอนแจ้งความไหมเขาบอกไม่ต้องทำยินดี
เสร็จแล้ว
มข
ค่ะ
มข
มาขอ
มม้าขอไข่
1 มม้าขอไข่9598
1มมขไข่9598นะคะเป็นแท็กซี่ส่วนบุคคลเขียวเหลือง
ค่ะ โอ้ยดีใจมากเลยค่ะเนี่ยบอกจริงๆว่าไม่นึกว่าจะมีอย่างนี้ค่ะ
อืม
ยังนึกอยู่เลยว่ามันต้องหายแน่แต่คราวนี้ว่าเราต้องแจ้งความเพราะว่าบัตรทุกอย่างอยู่ในนั้นหมด
ครับ
ค่ะ
ถึงซื้อใหม่มันก็ไม่เหมือนเก่าไม่เหมือนที่คุณแม่ให้กับมือ
ค่ะ อืม
อืม
นี่แหละคือสิ่งที่ว่ามาจาก ความเสียดายแบบสุดๆเลย
ค่ะ
สร้อยนี่ของใครครับสร้อยนี่ของคุณพ่อเหรอครับ
สร้อยของคุณแม่ให้วันเกิดค่ะแหวนของคุณพ่อ
คุณแม่แหวนของคุณพ่อ เป็นเพชรของคุณพ่ออ๋อ
อันนี้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ
โอ้ครับพี่
ที่เป็นสื่อให้
ยินดีครับ
ค่ะยินดี
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นหน้าที่ของเรา
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่นึกค่ะว่าตัวเองจะต้องเจอปัญหานี้เพราะไม่เคยมีปัญหาแบบนี้เลยเกิดขึ้นมานี่ขอบคุณมากๆจริงๆ
อืม ค่ะ ค่ะแต่สามีแอบกระซิบบอกว่าต้องมีสักวัน
ใช่ค่ะของแบบนี้มันต้องมีเกิดขึ้นจนได้
บอกให้ลูกเป็นคนดีของสังคม มีอะไรก็อยากจะช่วยสังคมพอช่วยได้ก็ช่วยเท่าที่เราทำได้
นี่คือสิ่งที่คุณอภิรักษ์ได้ทำลงไปและเป็นสิ่งที่ สังคมชื่นชมนะคะเป็นสิ่งที่จุดประกายให้คนในสังคมกลับมามองกันอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เราช่วยอะไรได้ยังไง ช่วยอะไรได้ยังไง ใช่ไหมคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณอภิรักษ์ทำมาโดยตลอดอยากฝากบอกเพื่อนๆร่วมอาชีพยังไงบ้างคะ
ก็อยากบอกเพื่อนๆแท็กซี่ด้วยกันนะครับ พยายามส่งคืนเจ้าของนะครับเพราะว่าเรา ให้นึกถึงตัวเองถ้าของเราหายเราจะมีความเสีย
คำพูดที่คุณอภิ พิรักษ์บอกเราก่อนหน้านี้ว่าถ้า ผมเป็นเจ้าของผมเป็นเงินไปแล้ว
ครับ
นี่คือสิ่งที่คุณอภิรักษ์นึกถึงสิ่งที่เป็นเจ้าของเลยนะคะ
งดงามนะคะ เป็นโมเมนต์ดีๆ ที่เราเองเราทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง สวพ FM91 เราทำหน้าที่เป็นสื่อกลางของผู้ให้และก็ผู้รับ การให้และการรับยังคงดำเนินต่อไปในสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามนะคะ ให้เราสวพ FM91 หมายเลขนี้ 1644 โทรฟรีทั่วประเทศ หรือจะมาที่ Facebook ของเราก็ได้นะคะ สามารถติดต่อเราได้ที่ FM91 Trafficpro มาเลยค่ะ ทุกความช่วยเหลือเรา มีให้แน่นอนตลอด 24 ชั่วโมง ให้ช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่งปันบรรเทาทุกข์ค่ะ วันนี้โอป้ามาพามาชมโมเมนต์ที่มีความสุขกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสมัครกดติดตามกด Subscribe ให้โอป้า FM91 Trafficpro ด้วยนะคะ แล้วเราจะกลับมาใหม่คลิปหน้าจะพาไปไหนติดตามโอป้า FM91 Trafficpro กันต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ